สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่เนยก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำกล้วยบวชชีกันค่ะเนื้อกล้วยนะคะก็จะมีความหนึบค่ะแล้วก็สีกล้วยนะคะจะไม่ดำคล้ำนะคะก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะใช้กล้วยน้ำว้านะคะสุกห่ามนะคะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีสีเหลืองอมเขียวด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการหั่นกล้วยเป็นชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำเปล่านะคะผสมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะเอาไว้แช่กล้วยค่ะกล้วยของเราจะได้ไม่ดำคล้ำนะคะ เวลาเราจะปอกเปลือกกล้วยนะคะ โอเค ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปอกกล้วยนะคะ เราก็จะปอกแบบนี้หั่นแบบนี้นะคะ ตัดหัวและตัดท้ายนะคะถ้าเกิดลูกใหญ่เราก็หั่น หลายๆชิ้นก็ได้ค่ะเราก็จะตัดกลางแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะหั่นประมาณ4ส่วนค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาแช่ใน น้ำเกลือไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปค่ะประมาณ1ช้อนนะคะ เพื่อต้มให้กล้วยนะคะจะได้ไม่สีดำแล้วก็ไม่ฝาดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็นำกล้วยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้มให้กล้วยสุกนะคะประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะกล้วยของเราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ตักขึ้นมานะคะแล้วก็พักในน้ำเย็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไป แกะเปลือกออกนะคะแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะประมาณสัก 2-3 ครั้งค่ะ นี้เราก็จะพักในน้ำเย็นก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็แกะเปลือกแบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราแกะเปลือกให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะประมาณ 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใช้กะทิค่ะอยู่ที่3ถ้วยตวงนะคะ หรือประมาณ750 ml ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ใบเตยมัดค่ะ 5-6 ใบค่ะ ต้มกะทิให้เดือดค่ะ ค่ะพอกะทิเริ่มเดือดประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ150 กรัมนะคะหรือว่าความหวานตามชอบนะคะลองชิมดูก่อนค่ะถ้าไม่หวานค่อยเติมใหม่ได้นะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ80 กรัมค่ะ เกลือป่น1 ช้อนชาครึ่งค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้น้ำตาลนะคะแล้วก็เกลือละลายให้หมดค่ะ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะเราก็จะใส่กล้วยนะคะที่เราต้มนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มต่อให้เดือดนะคะอีกเล็กน้อยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกะทิแตกมันนะคะก็ต้มต่ออีกหน่อยนะคะถ้าเกิดเป็นใครไม่ชอบกะทิแตกมันก็อีกสักต้มอีกสัก5 นาทีก็ยกลงได้เลยนะคะ อันนี้เราชอบนะคะกะทิแตกมันนิดหน่อยนะคะก็อาจจะ ต้มต่อนะคะ อีกสักพักค่ะ พอให้มันเดือดอีกสักพักนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะ กล้วยบวชชีแล้วก็เดือดประมาณนี้นะคะเราก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟค่ะแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ หน้าตากล้วยของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะกล้วยบวชชีของเรานะคะก็ทำกินเองง่ายๆค่ะเหนียวหนึบนะคะหวานกำลังพอดีค่ะแล้วก็ไม่ดำคล้ำนะคะเนื้อกล้วยเราก็จะไม่สีดำคล้ำค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่เนยด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ